ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะกิปะเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโยวิวั
วิวั ชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเมภวะตุอัน
ตรายโย
โยสุขีทีขายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสุเปกขาเจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหาทัสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจธารติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมพระมหาทัสุเปกขา เจโตวิมุตติภาลสัจจธารติจัตตารโอพระมหาอัปปมัญญาธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาสัจจธรรมาวัฏันเต สัพพทุกขสัจธรสัพพทุกขสมุทัยสัจธรสัพพทุกขสมุทัยมรรคสัจธร สัพพทุกขสมุทัย มรรคนิโรธสัจธรติอาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมัง
วิชานตัง
อาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนยเยอนุตตเรอาเคธัมเม
ปัสสัน
นานังวิราคูปัสเมสุเขงอาเคสังเคปัสสัน
นา
นางปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังททตัง
อา
คังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขัง
พลัง
อาคาสทาตาเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโตเจตภูโตมนุโสวาอาคาปัต
โต
ปโมทติ ติ ก็ เลิกเลิกในใจกันบัน